สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel วิดีโอนี้เรากำลังจะทำการเชื่อมตัวแถวระหว่างโซ่ 3 ของ double crochet นะคะ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่ เพื่อนๆที่กำลังหาวิธีในการขึ้นแถวใหม่ของ double crochet โดยที่ไม่ต้องขึ้น 3 โซ่จะได้ไหมเราคิดว่าได้นะคะ แล้วก็ลองมาดูวิธีของเรานะคะ ใครอยากจะนำไปลองใช้ดูก็ได้นะ มาดูกันว่าเราทำยังไง อันนี้นะคะ เราจะไปปิด C ที่หลักที่2นะคะ ทุกคน หลักนี้นะคะ หลักแรกตัวนี้มันจะเป็น3โซ่นะคะ ก็โดยปกติแล้วจะขึ้น3โซ่แบบนี้ แต่ทีนี้มาลองดูกันว่าจะไม่ขึ้น3โซ่ได้ไหม เราจะแทงลงตรงตัวนี้หลักแรกด้วยนะคะ ก็คือตัวด้านบนสุดนะคะ นี่นะ แล้วก็หลักที่2นะคะ คราวนี้มาปิดหลักที่2กัน อยากให้ดูตัวโซ่ที่3ก่อนนะคะ ของหลักแรก เราจะต้องแทงลงไปที่ช่วงของกลางนะคะ โดยให้ได้2เส้นทางนี้ด้วยนะคะ นี่แทงตรงกลางนะอันนี้ก็เดี๋ยวกัดไว้ให้ดู มาปิดกันที่หลักที่2ค่ะ ทำ C นะคะ นี่นะคะ แล้วคราวนี้นี่นะ เห็นไหมเอ่ย เราจะดึงโซ่ขึ้นมาให้สูงนิดนึงนะคะคราวนี้เราจะถอดเข็มออกมาตรงนี้นะคะ นี่แทงเข้าไปนะ แล้วก็เกี่ยวเส้นไหมออกมา เกี่ยวเอาห่วงด้านบนด้วย ได้แล้วนะคะ ก็พันไหมดึงลอด คราวนี้ไอ้ตัวเนี้ยอันที่2เราจะตวัดเข็มแบบนี้นะคะ แล้วก็พันไหมปกติ โซ่ที่3เป็นการล็อกนะคะ นี่นะ ก็เท่ากับว่ามันคือโซ่ที่3ของหลักแรกนะ คราวนี้หลักที่2เราก็สามารถถักได้เหมือนกันนะคะ ถักได้ตามปกติเลยค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนกับการถักหลักที่1หลักที่2ได้ตามปกตินะ หลักที่3แล้วก็มาดูกันในตรงช่วงคาบเกี่ยวนะคะ ของแถวนะ เห็นไหมมันจะมีขาเกี่ยวอยู่แบบนี้นะคะ นี่ขาเกี่ยวอยู่ระหว่างกลาง ไอ้ตัวหลักแรกเนี่ย มันก็จะเป็นขาเกี่ยวออกมาเหมือนกันนะ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำดูนะคะ